กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มาพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง มา
ความโชคดีของบ้านอยู่ใกล้โรงฆ่าสัตว์ครับผม ฮอดเวลาตีระฆังเป้ง สี่โมงกว่า ห้าโมงกว่า ไปเลยครับผมเขียงเนี่ยค่ะสดสดใหม่ๆครับผมไปก้อนหมูได้ก้อนหมูครับ เอา แค่ว่าคนแก้วแล้ว อ่ะ ตับตอนใหญ่ๆครับผมตอนนี้ เอ่อ เครื่องโล่เดี๋ยวให้แพ่ว่านยกให้มึง มากินจูตับกันครับผมอืมกล่อง คือบทสมุดเนาะ มามาแค่ว่า
โอ้ แบบผักชีไหมเฮาเนี่ยพ่อ
ผักซี่หยัง
ผักชีที่หมู่บ้านนี่ไหม
ผักซี่หยัง
อยู่ในเนี่ย
ผักซี่นี่
จ้ะ
เป็นหยังคือเอา
คอยจะเอามากิน
เออกินเหมือนรสมันหลายอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแค่ว่าคนเกียวก่อนพี่น้องคนเกียวคนคนก่อน
พี่เน่ ลูกก็ได้
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ อ๋อบัตรประชาชนใครนี่ ทำไมเอาบัตรประชาชนทิ้งเหรอ เอาวัน นี่นี่ อ๋อ อ่ะฮะฮะ อ่ะล้างไหม
ลูกก็ได้พี่น้องเอ้ย
มามา ว่านะคนเจียว ขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษนำเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮากิน
พูดนะ เพียเรียกดี
ใส่ไปแล้วล่ะวะ
อืม
ดีแท้ใส่ไปแล้ว ใส่อีกจักหน่อยกัน
อืม
มันเก็บอย่างมันบ่ขม
คุณคุณ มามา จูตับน้ำกันครับผม
มาเด้อจ้าพี่น้อง ตับล้วนๆ ผู้ใดบ่กินกะ ขอโทษนำเด้อจากกดผ่านเด้อพี่น้อง
อุ้ยลูกเต่าเลย สาใจใช่ปะ พูดอ่ะ หันลูกเต่าเลย ยังเต้นตึบๆอยู่เลยนี่
แม่น
ใหม่ๆเลยพี่น้องขาใหม่ๆเลย เพราะว่าเอ่อ บ้านตาหน่อยอยู่ใกล้ อยู่ใกล้โรงฆ่าสัตว์พอดี อยากกิน พอหอดเวลาไปซื้อเลยพอละครั้งเป้งนี่ไปซื้อเลย สี่โมงครึ่ง เขาจะเปิดขายมาไหมว่า
จ้ะ
สี่โมงห้าโมง มาพักอำลำ อ่ะ
มาเด้อจ้าพี่น้อง
มาเสียบๆน้ำกันครับผม
ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า เขียงหอด คอห้องออกถ่าแล้ว
ข้อห้องหมดดิ
นี่กระตือกห้อง
ที่
อืม
ไหน ลูกเต๋าลูกเต๋า ว่านะ อืม หวานจ่อยจ่อย
แซ่บ
ใส่กับใบโหระพา
ใบนี้ก็มีพอ
เนี่ยก็มี อืม
ผักบ้านๆไม่พอเนี่ย
โอ้ เบิ่งเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันน่ะ
เจ้าจะเอาเนื้อบ่
บ่ เนี่ยสดๆครับผม น่องไล่ เดี๋ยว ใส่หม้อดินจุ่ม
อืม
ซอยจุก็ได้ อืมห่อจังสั่นล่ะเธอ อืม เอากินก่อน กินคนละบาทครับผมแต่แค่ว่ากินโชว์พี่น้อง ทุกคน ใส่หลายๆในแม่แก้ว ใส่หน่อยคือหลาย เรามาเป็นกำลังใจให้ อะไร อะไรลูกอะไร อะไร อะไร เอาละอะไรล่ะอะไร อะไร มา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 หาพ่อ ก็อย่าไป ใส่เยอะดิ
เจ็บเหงือก
อืม
เอาออกเอาออก
แย่งเขาหลายแย่งเขาเลย กัดว่าขาดดอก
ได้หลายเลยพี่น้อง
เครื่องโล่อะ บ่มีไผซื้อได้เลย เพราะว่าเพิ่นจำแต่หน่อยได้นะ เพราะว่าแต่หน่อยไปสร้างวีรกรรมไปนะ เป็นอย่างที่แต่หน่อยไปสร้างวีรกรรมไปเขาจะเอาไปซื้อเนี่ยน้ำกันนี่แหละแต่หน่อยไปจอดรถมอไซค์ รถเขาจะเอาถอยต่ำรถแต่หน่อยไปนี่
อืม
เพิ่นก็เลยจำหน้าแต่หน่อยได้ว่า อ๋อที่มือนั้นรถเจ้า ถอยส้นบ่ รถส้น ถ่ายมอเตอร์ไซค์ คนอื่นไปซื้อก็บ่ได้หลายปานนี้เด้ นะ พอฮอดเขาเจ้าเคาะระฆังไปเลย เนาะแพ่ว่า
อืม
อืมผักซีหอมๆซอยแม่ตอนยังไง บ่ใส่ขี้เพียน้ำเนาะ เจ้าบ่มักบ่
เจ้ามากป่ะ
บ่
ไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยวข่อยเอาไปใส่จุ่ม
ข่อยกับบ้าเชียวไว้ใส่จุ่มล่ะ
อืม ใส่จุ่มนี่ขมอำลำค่อยติดตาม
พ่อว่ามันกัดขาดเด้อพ่อติดคอเด้
บ่บ่บ่ขาด ไว้ใส่จุ่มเนี่ยเนี่ยน้องไล่พี่น้อง อะ ขาดไหมไหนพ่อดูดิไม่ขาดโอ้ อะไรวะทำอะไรก็ไม่ได้จับดูก็ไม่ได้ จะเป็นลูกหรือจะเป็นพ่อเนี่ย โอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ อร่อยไหม นี่อร่อยไหม
อืม พี่น้อง
คำใหญ่ๆเลยเป็นอย่างตอนใหญ่ๆเลยเป็นอย่าง ห่อเมียงเลยนะ เว้ย โทรศัพท์ผู้ใดวะ ฮะ
พูดอะไร
อ้ายเจ้า รับปะ
นับ
นี่
มา
นี่ สวัสดีลุงสวัสดีลุงก่อน สวัสดีลุงก่อน สวัสดีลุงก่อนเร็ว
เนเน่ทำอะไร
ฮะ สวัสดีลุงก่อน
ยำยังน่ะ
บักทัว
วายเขียวเกินแจ็คเรียมแล้ว
แก้วเกิดสองเหลี่ยมครับ พอดีลุงโทรมา
โอ้ย
<laughs> อยากนี่ล่ะ <laughs> อยากว่า
พอดีลุงโทรมาพี่น้อง
เขาขาไม่ไหมเลย เออ ซื้อมา เครื่องรู้ได้บักหลายหนึ่ง
ตับนะ
เออ กานี่
ไป
ยางละเครื่องรู้
ไปก่อน ไปก่อนนะแม่บ้านนะ
เรียนโทร
เดี๋ยวพอดีลุงโทรมา
เฮ็ดอีหยังอยู่หัน
เดี๋ยวให้แม่ว่าคุยกับลุงก่อนนะ
โทรไป
สวัสดีครับ
ไป
จุตับจุตับ
ไปกุดจับ
ไปหยัง
แซ่บมาก